เมื่อครบเวลานะคะ แล้วก็นำกล้วยออกมาดูค่ะ สุกแล้วค่ะ กล้วยทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน สีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำกล้วยทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ วิธีการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกล้วยสุกค่ะ ไข่แดง น้ำตาล แล้วก็งาขาว แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แล้วเราก็จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ในการทอดค่ะ วิธีการแรกนะคะ เราจะผ่ากล้วยออกเป็นสองซีกค่ะ เราจะไม่ปอกเปลือกกล้วยนะคะ แต่เราจะผ่าเป็นสองซีกเลยค่ะ ต่อมาเราจะนำกล้วยลงไปวางในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจัดวางเสร็จแล้ว เราก็ใช้น้ำมันพืชในการทาที่หน้ากล้วยเลยค่ะ จะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วก็มีความมันเงาค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้เวลา แปด นาทีค่ะ ไฟประมาณ สองร้อย องศานะคะ เมื่อครบเวลานะคะ เราจะนำไข่แดงค่ะ มาทากล้วย ทาให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะโรยด้วยน้ำตาลค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ ทำตามรสชาติที่เราชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะโรยงาลงไปค่ะ เราชอบใส่งาเยอะหรือว่าใส่งาน้อยก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ จากนั้นเราจะอบต่ออีก ห้า นาทีค่ะ ไฟ สองร้อย องศาเท่าเดิมค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราจะได้กล้วยทอดสีเหลืองทองน่ารับประทานมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับเป็นอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่าเป็นอาหารสำหรับเด็กๆก็ได้นะคะ ได้ประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีการนั้นง่ายแสนง่ายเลยค่ะ ใช้แค่วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างก็สามารถได้ทานของอร่อยๆได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตัวความผิดสำหรับที่จะเป็น มันก็จะอยู่ที่การที่มันจะเป็นแบบ